สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็ คลิปนี้นะครับผมเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับของวันนี้นะครับวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับวันที่ผมไลฟ์อยู่นะครับชุดนี้นะครับก็จะเป็นล้อของ Mitsubishi Pajero นะครับเป็นปี 2014 ตัว Minor Change รมดำปัดเงา นะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่ได้กับรถ Mitsubishi Triton และ Pajero ได้ทุกรุ่นเลย นะครับลูกค้าท่านใดอยากได้ ล้อลายก้ามปูแต่อยากได้โทนสีแบบรุ่นใหม่ตัวเนี้ย ใช้ได้เลยนะครับผม ทั้งชุดตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้แน่นอน 100% นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับว่าล้อแท้ดูยังไงนะครับผม นะครับล้อแท้ก็ต้องมีตรามิตซู เห็นไหมครับนี่นะครับผมที่ก้านนะครับเขียนมิตซูบิชินะครับ ถ้าเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าเขาจะเป็น Mitsubishi Electric นะครับผมอันนี้เป็นรถยนต์นะครับ แล้วก็โลโก้นะครับ3ตัดนะครับผม นะครับก็คือเป็นรูปใบพัดนะครับก็คือตัวนี้เป็นล้อแท้ของ Mitsubishi แน่นอนนะครับผม นะครับ ตัวนี้นะครับผมทั้งชุดล้อพร้อมยางผมขายอยู่ไม่แพง นะครับล้อพร้อมยางก็ถ้ายางปีใหม่ๆหน่อยก็10,000 กว่าบาทก็ได้แล้ว นะครับผมใส่ได้กับรถไททันและปาเจโร่ทุกรุ่นเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้รัดยางไว้ นะครับผมวางแม็กเปล่าๆเอาไว้ก็เลยนำมาไลฟ์เลยละกันนะครับผม ก็ร้านเราเหมือนเดิมนะครับอยู่พระราม2บางขุนเทียน นะครับตากล้องลืมเลี้ยวนะครับผมพระราม2บางขุนเทียนนะครับ ร้านอยู่เลยซอยเทียนทะเล21มา200 เมตรนะเป็นต้องเข้าซอย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับผมล้อเก่าเทิร์นได้ด้วย นะครับวันนี้เราก็มีจัดส่งล้อ ไป3ชุดนะครับผมก็จะมีล้อของ TRD Fortuner 2 ชุดแล้วก็ Honda Civic 1 ชุดนะครับเป็นไงก็ขอบพระคุณลูกค้าทั้ง3ท่าน3จังหวัดที่สั่งล้อจากร้านเรานะครับผมก็ยินดีบริการนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ